ดูหนังตาขยูดว่าเลยมึงจะแต่งแข่งอะไรกับเด็กน้อย
โอ้ไอ้นุ
ขนาดเมื่อคืนนี่กูเล่นตลาดทับช้างกูยังไม่ต้องเขียนใช่ไหมล่ะ
นั่น
แม่รับเชิญลงกูอย่างดี
เออ
ลงรูปกูอย่างดี
ทำไม
กูก็ไปช่วยอย่างดี
แล้วไง
กูบอกพี่กลับนะไปเลยพี่เป็ดว่ะ <laughs> มามันไม่บอกเลยว่าเอาค่าน้ำมันตั้ง200ไปพี่กูไปก็ ไอ้หากินนี่
ไปช่วยเสร็จแล้วให้กลับเลย
ให้กลับเลยนึกว่าแต่ก็จะจ่ายค่าน้ำมันกูยังไม่คิดค่าพวงมาลัยกูด้วย
อ่านอ่านอ่านรอบนี้เอง
ครับ
นี่มันในมือนี่โอ้โหเก่งมูนี่มาก
เฮ้ย
อ๋อเขาบอกว่าต่อยฝีมือเก่งมากเลยฟันดาบเมื่อกี้โชว์ช้าโชว์ช้าเลย
เขาพูด
กูไม่ต้องเล่น
ไม่ต้องเลย
อ้าวเพื่อน เพื่อนมานพ ไม่มึงรู้วะ
เราชื่อวันลบ
วันลบ
<laughs> มานพไหนเอ๊ะ
กูไปมานพไหน เหมือนเล่นไม่ได้นัดกันนะแล้วก็เล่าแล้วก็ออกมาเล่นเลย อีคันนี้กูเงงงงาได้เองก็เชื่องเท่าก็เขาได้
ไม่อีตอนแรกจะเล่นอีกเรื่องหนึ่งไง
เนี่ย
นี่ฤทธิ์ปากช่องเขามาถ่าย
นี่อันนี้
ไหนฤทธิ์มาเนี่ย
หยุดก็เลยต้องเปลี่ยนเรื่องใหม่
ไหนฤทธิ์
นู่น
มึงไม่รู้จักกูนี่ฤทธิ์ โอ้เปลี่ยนให้ฤทธิ์ ให้ฤทธิ์มันถ่ายเอาดูลิเกไล่สดนี่สนุกสนุกดี
ทำไม
เอามันดูแบบธรรมชาติถ้าดู ฤทธิ์ปากช่องเนี่ยถ้าใครอยากดูลิเกไล่สดมีหลายคณะ มันจะสนุกไง
อ๋อ นี่ก็จะทำแข่งกับฤทธิ์ปากช่อง
นี่เอากูนี่ลิเกรถนะกูรถมีเดีย
เหรอ ผมฤทธิ์สีดวง แข่งกับฤทธิ์ปากช่อง
เนี่ยมึงนั่นฤทธิ์สีดวง
อุ้ ย
ลิเกรถมีเดียกูสาไปถ่ายสองเรื่องปั๊บไม่เคยเล่นลิเกเหนื่อยขนาดนั้น
บี้เอาเราเนี่ยมันจะเป็นเต้า เต้า
ไอ้
เดี๋ยวเก่งนู้แด่แล้วเราเก่งรอบเนี่ย
เออ
รอบ
เออ
มือบ้างอยู่
เออเออ
ไม่มือลากดีแล้วเนี่ยโอ้
มึงลองเป๋ดู
เออ
ฝีมือดีฝีมือดีเขาบอกฝีมือดี
อ๋อ
เก่งเนี่ย
โอ
ได้
เก่งเก่ง้
ยเขาพูดยาวกันจนถึงบ้านวอต่อมึงเป๋แค่บ้านเมตตานี่ แม่ฝีมือดีมาเรา
นี่
มึงนึกไม่ทันดิ
ใช่
พระองค์ท่านน่ะเป็นเจ้า
ไอ้เล่ารอบนี่ไปเล่าไป
ชื่อพระองค์ท่านอนุรักษ์
ไม่รอบนี่
บอกว่าพวกแกน่ะฝีมือดีอย่างนี้
เป็นเล่าบอกไปเนี่ยเป็นเจ้าไม่มือนี่เดี๋ยวบอกรู้ไป
แล้วก็
เล่าไปเดี๋ยวบอกเขาเนี่ยแล้วเด่งไปบอกเดี๋ยวรอบนี่รอบนี่บอกไปเลย
คือ อิด โอ้ย
บอก
นี่ก็พูดไม่พักจริงเชียวไปอดตายอยากมาจากไหนเนี่ยไอ้พูด
ดูว่ามันเรื่องอ่ะ
หม่อมฉันเข้าใจแต่เดี๋ยวจะไปให้ฟังพวกนั้นค่อยๆพูดพระเจ้าค่ะ
พ อกลิ้นไก่กุด
ทำไม
ไม่
มันเวลาพูดเหมือนคนมันอะไรคาปากโอ้โอ้โอ้
แกนี่นะ
อ้าว
พวกท่านเนี่ยเป็นเจ้าชื่อว่าอนุรักษ์ราชาชื่นชมฝีมือของพวกแกทั้ง3คนมีฝีมือดีที่ช่วยเหลือจากไอ้โจรคนนั้นได้และพวกท่านเนี่ยอยากจะให้พวกแกทั้ง3คนไปเป็นทหารภายในเมือง
เป็นความจริงเหรอครับ
อ อะไรทำอะไรทำอะไรทำอะไร
เอาไอ้หากินเล่นไอ้อันนี้กูดูว่าใจลิ้นมันไม่มามันต้องเล่นทะให้เขาดูแบบภาคกลาง
มา นี่ยังไง
กูริเกรถมีเดีย
ตาแกนี่แดงได้ทุกวันจริงๆเลยเนอะ
ตากูน่ะแดงแต่กูไม่กินเหล้า
แน่ <laughs>
นี่กระท่อมมัดไป20 กว่าใบแล้วเหรอ มันต้องทำเนี่ยไปเรียนไม่ใช่เรียนโคราชที่ได้เห็นเจ้าก็จิลุ่ม
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออนี่ฟัง
เนี่ย
โอ
ฟัง
อันนี้ค้นก็ดูทั่วประเทศมันต้อง
นี่
เออ
ลิเกชั้นครูลิเกชั้นครู
เออ
โอ้ย เหยียบเหยียบมือ แกเหยียบมือฉัน
เป็นไรเพื่อน
แกเหยียบมือฉันทำไมนะ
โอ้เสียงนักกอบเฮ้ยเสียงนักกอบเลยเมื่อกี้เฮ้ย
ไอ้มึงก็รู้ว่ากูจะเดินมึงก็เอามือมาให้กูเหยียบ
อันเนี้ยอยู่เล่นกับไอเนี้ยต้องระวัง
เสียงดัง กูก็
โอ้ได้ยินเสียงนิ้วนักก๊อกเลยนะ
ดึงมือไม่ออกเสียงดัง
แกเหยียบจะดึงออกไง
ถ้าเหยียบให้ถึงหักเลยนะ
เดี๋ยวดีๆเดี๋ยวถอย ดึง
เขารู้ไก่หมดแล้วเป็ดเอ้ย
กูก็ทำไม่ได้ดอกกูชุดกูฟิต
อ่ะไม่เป็นอาหารไหมอาม
ชุดเขาเราเท่
จะไปเป็นทหารกันไหม
คือว่าผมเองเนี่ยความใฝ่ฝันของผมผมอยากเป็นทหารครับผมอยากเป็นรั้วของชาติเลย
ไป
ใคร
ฮะ
ฮะ
เป็นรั้วของชาติ
เป็นรั้วของชาติไง
เขาเป็นรั้วของชาติไหมเพื่อน
เป็นทหาร
เออ
เอาเอ็งจะไปเป็นลูกน้องประยุทธ์นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปพาดพิงทำไมวะเนี่ย
ฮะ
ไปพาดพิงเขาทำไม
ก็กูรู้จักกูผิดตรงไหนก็ประยุทธ์
ประยุทธ์ไหนเนี่ย
ประยุทธ์จันทร์อังคารใช่ไหมเพื่อน
ก็ประยุทธ์นี่ดิ
โอ้โห
ไม่เละ
ผ่านไลฟ์สดด้วยนะ
ก็แล้วแต่แล้วประยุทธ์ที่มาทำอะไรกูได้
ทำไมอ่ะ
ก็กูรู้จัก
อุ้ยสนิทกันเลยเหรอ
เอาตกลงกูรู้จักคนดังๆนี่กูจะติดคุกนี่เฮ้ย
ถ้ามึงประยุทธ์กูก็ประวิตรแล้วเว้ย กูก็รู้จักคือกัน
เนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้
ใช่ไหมอามใช่ไหม
กูไม่รู้
นั่นพวกมึงได้จิตติดมึงไปเรียนเขา
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ก็กูรู้จักประยุทธ์
เออ
นี่รู้จัก
เออ
ใช่ไหม
ทักษิณก็รู้ก็กูรู้จัก
โอ้ยมาดูแล้ว
ก็กูรู้จักเฉยๆ
มันจะเดือกมันเรื่องคนคู่
เออไม่ต้องพูด รู้จักก็ไม่ต้องพูด
กูไม่ไอ้ ประมาเยอะนะ
เออ เดี๋ยวไปยกคณะเลยนะ
ก็กูรู้จักนี่ถ้ากูรู้จักคนนี่
เพื่อน
เขาจะยุบคณะนี่
กูว่าห่างกับเขาสักพักเถอะเนาะ
ฮะ
ห่างกับเขาสักพักเถอะถ้าไม่งั้น
กูห่าง
คงได้ไปโรงพักแน่
ไป
น้ำไปไหม
ก็ไปสิ
ไปไหมพวกท่านถามว่าไปหรือเปล่า
ไปสิครับผมอยากเป็นทหาร
เวลาเขาจับไปโรงพักมึงก็รู้จักพูดสิ
พูดว่า
ไม่ไอที่ไปเนี่ย
เอ๊ะผมติดโควิดเขาก็ไปกัก่
ไม่ใช ไอที่ถามว่าไปเนี่ยจะไปโรงพักกันไหม ไปเป็นทหารกัน
จะไป เป็นทหารครับ
ไปไหม
ไปไหม
อาบาดะกะบาดาบากะ
โอ้
โอ้ย
ย
ขยันร้องจริงๆไป
ไม่ต้องร้องค่อยโอ้
ไอ้ชาเขียดนะพอเขาไม่ให้ร้อง คนใบ้เป็นงี้แหละ
ห่างกันสักพักแล้วเราอะไม่ต้องลำ